สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกับผมนะครับ NUT Channel นะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำกับดักนะครับอันดับแรกนะครับวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ทำป้ายให้ได้แบบผมนะครับทำให้สูงเพื่อกันน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำตามผมนะครับ ขุดลงไปให้เจอนี้นะครับ แล้วก็ ขุดทางล่างนะ โอเคครับแล้วก็ขุด ตรงนี้ครับลงมาเป็นขั้นเป็นขั้น เป็นชั้นนะ หลังจากนี้ก็ เอาป้ายนะครับ ใช้ป้ายนะ ใช้ป้ายวาง หลังจากนั้นนะให้ท่านผู้ชม ใช้ไฟวางนะครับ แถวหน้าบ้านนะ สองอัน เพื่อที่จะค้ำอย่างเงี้ย กวดได้นะครับไม่ให้กวดตกลงไป แล้วก็ วางนี่สองอันนะครับ ปิดไว้ครับปิดไว้ เสร็จแล้วก็ต้องทำเอาป้ายนะครับยื่นออกมาไว้เป็นสองป้ายนะ สองที่เลยนะ จากนั้นก็ใช้น้ำนะครับวาง ผมว่าไม่ต้องต่อนี้ก็ได้นะครับ ใช้น้ำนะวางลงไป ไม่ใช้น้ำวางนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันเลยครับว่าได้ผลหรือไม่นะ โอเคครับ ตรงนี้เป็นประตูนะ ขอให้ปรับโหมดก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นพอเพื่อนขุดมานะครับ ก็จะตกใจมันคืออะไร ก็เลยขอลองขุดต่อ พอขุดต่อแล้วน้ำก็จะละลายลงไปมันทำให้ตกลงมาด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นไงครับขอบคุณครับ